สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ มาแนะนำการออมทองกับฮั่วเซ่งเฮงนะคะ เป็นการออมทองออนไลน์ แต่วิดีโอนี้จะสาธิตวิธีการออมแบบตามใจ ก็คือเรามีเมื่อไหร่นะคะ เราก็ค่อยๆออมไปจนกว่าจะครบจำนวน หรือว่าครบจำนวนเขาเรียกว่า ของราคาทองนั้นๆนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าแรกของเว็บไซต์ฮั่วเซ่งเฮงจะประมาณนี้นะคะ คุณสามารถไปคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เพื่อไปที่หน้าเว็บเพจนี้นะคะ ทีเนี้ย คุณก็จะเห็นคำว่าออมทองนะคะ พอเวลาคลิกไปเขาก็จะมีตัวเลือกนะคะ ก็เลือกเป็นการออมผ่าน LINE นะคะ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่าง เลื่อนมาด้านล่างคุณก็จะเห็นหน้านี้นะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการสมัคร ให้คุณคลิกที่สมัครเลยตรงนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นการเพิ่ม LINE หรือแอด LINE นะคะ โดยการสมัครผ่าน LINE โดยเราจะต้องเพิ่มเพื่อนไปก่อน เพิ่ม LINE ไปก่อนนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ ตามภาพที่ 1 อันนี้ก็คือเพิ่มเพื่อนมาแล้วนะคะ เรามี LINE กับฮั่วเซ่งเฮงแล้วนะคะ มี LINE กับฮั่วเซ่งเฮงทีนี้คุณจะเห็นคำว่าออมตามใจใช่ไหมคะ แล้วก็ออมรายเดือนตรงนี้ แต่ว่าที่เราจะไปสมัครเว็บไซต์กันนะคะ ให้มาคลิกตรงนี้ค่ะ เวลาเปิด LINE เข้าไปนะคะ ก็จะมีเนี่ยฝั่งซ้ายมือนี้นะคะคำว่าออมทองคลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกแล้วก็จะมาที่ภาพที่2นะคะ ภาพที่ 2 เราก็จะเห็นว่าโอเค เดี๋ยวสมัครสมาชิกกันก่อน คลิกตรงนี้นะคะ สมัครสมาชิกแล้วเขาก็จะมีมาให้เลือกตามภาพที่ 3 เราจะเลือกออมแบบตามใจนะคะ มีเมื่อไหร่เราก็ค่อยๆออมไปนะคะ โอเค จากนั้นค่ะ ภาพที่ 4 ก็กรอกข้อมูลนะคะ ก็จะมีชื่อนามสกุลภาษาไทย เลขบัตรประชาชน อีเมล เบอร์โทรศัพท์ วันเดือนปีเกิด คลิกเลือกได้ตรงนี้เลยนะคะ รหัสผ่านก็คลิกเลือกนะคะ รหัสผ่าน 4-13 นะคะ ตัวอันนี้ก็จะเป็นพินตรงนี้คือคนละกับรหัสผ่านนะคะ ตรงรหัสผ่านกับยืนยันรหัสผ่าน อันนี้ 4-13 นะคะ 4-13 ตัว ส่วนพินเนี่ยก็คือต่างหากนะคะ คุณ คิดหมายเลขต่างหากนะคะ นี่นะคะ เอาไว้เข้าระบบอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเขาก็จะมี 2 แบบนะคะ จากนั้นยืนยันพิน โอเค แล้วก็จะมีในส่วนของธนาคารรับชำระเงิน นะคะ นี่แล้วก็เลือกชื่อธนาคารเลขที่บัญชี อะไรประมาณนี้นะคะ ใส่ข้อมูลไปให้พร้อมสรรพ นะคะ ทีนี้ภาพที่ 5 ก็คือยังอยู่ในหน้าเดียวกันแหละค่ะ แต่เลื่อนมาด้านล่างนะคะ ก็จะเห็นคำว่าเอกสารประกอบการสมัครก็จะต้องเป็นนี่ค่ะ รูปถ่ายจากฉบับจริงนะ ก็คือจะมีรูปบัตรประชาชน แล้วก็หน้าสมุดบัญชีนะคะ รูปบัตรประชาชน หน้าบัญชีธนาคารอะไรก็ตามที่คุณสะดวกนะคะ โอเค จากนั้นก็อย่าลืมอ่านเงื่อนไขให้ครบนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จสรรพเรียบร้อย คลิกคำว่าสมัครสมาชิก แล้วก็จะมาที่ภาพที่ 6 นะคะ ภาพที่ 6 ก็ประมาณนี้ค่ะ เขาบอกว่า ระบบจะส่งอีเมลยืนยันการสมัครไปทางอีเมลของคุณนะคะ คุณก็ไปเช็คอีเมลด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยลองเข้าสู่ระบบแต่ <coughs> แนะนำก่อนว่าให้คลิกอีเมลนะคะ ไปคลิกเช็คอีเมลก่อนว่ามี อีเมลที่ส่งมาให้ยืนยัน อย่างไรบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นอีเมลนะคะ ยืนยันการลงทะเบียน เวลาคุณมาเช็คอีเมลก็มาคลิกตรงคำว่ายืนยันการสมัครให้เรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของ การแจ้งอะค่ะว่าเรา ถ่ายรูปบัตรประชาชนส่งไปเรียบร้อยแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว และถัดมาก็คือหน้าสมุดบัญชีธนาคารค่ะ ว่าโอเคเราถ่ายไปเขาอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเรากลับมาที่ หน้าเว็บไซต์ที่เราทำการลงทะเบียนจาก LINE นะคะ ทีเนี้ย พอมาที่หน้านี้นะคะ คุณก็จะเห็นว่า ราคาทองคำเนี่ยนะคะ ตามนี้เลย 6 6 จุด 96.50% เนี่ยค่ะ รับซื้อเท่านี้นะ ขายออกเท่าไหร่ก็ว่าไป ทองคำที่คุณมี ตรงนี้นะคะ ก็คือเรายังมีเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ ก็มาดูต้นทุนราคาปัจจุบันอะไรก็ตาม มาทำการซื้อนะคะ ซื้อขายเราจะซื้อกันนะคะ จากนั้นมาที่ภาพที่ 8 นะคะ ภาพที่ 8 พอคลิกซื้อแล้วนะคะ คุณก็จะเห็นเขาจะขึ้นคำว่าตลาดเปิดแบบนี้นะคะ ในส่วนของซื้อ เราก็ คุณจะเห็นตรงคำว่าจำนวนเงินกับจำนวนทองคำนะคะ ลองใส่จำนวนเงินตรงนี้ดูได้นะคะ ลองใส่จำนวนเงิน แล้วก็เขาก็จะคำนวณ นะคะคำนวณทองคำมาให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทุกครั้งคุณก็จะใส่พินตรงนี้พินที่เป็นสีหมายเลขอะค่ะ ที่ตอนเราลงทะเบียนน่ะ เขาจะมีให้เรากำหนดพินไว้ใช่ไหมคะ จากนั้นคุณก็คลิกยืนยันถ้าโอเคตามจำนวนนี้นะคะ จากนั้นภาพที่ 9 นะคะ นี่คือตัวอย่าง สมมติว่า 2,000 บาท จำนวนทองคำที่ได้ก็คือ 0.96 กรัมประมาณนี้นะคะ ถ้าโอเคแล้วใส่พินยืนยัน คลิกซื้อยืนยันได้เลยนะคะ มาจากภาพที่ 10 อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าจำนวนเงิน 3,000 ก็จะได้ทองประมาณนี้นะคะ 1.4495 กรัม ประมาณนี้ค่ะ คุณก็ลองดูว่าโอเคประมาณไหน จากนั้นภาพที่ 11 นะคะ พอเราคลิกยืนยันตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็จะมาที่ภาพที่ 11 ยืนยันการทำรายการออมทอง ราคาทองคำก็คือ 31,550 จำนวนเงินที่จะออมนะคะ 3,000 จำนวนทองคำที่ได้ 1.4495 กรัมนะคะ จากนั้นคุณจะเห็นว่าการุณาเลือกวิธีการชำระเงิน จำนวนเงินที่ต้องชำระคือ 3,000 บาท เขาก็จะมีนะคะ มีธนาคารขึ้นมาตามนี้นะคะ คุณโอเคอันไหนก็คลิกอันนั้นนะคะ สมมุติว่ามาที่ธนาคารสีเขียวแบบนี้นะคะ เวลาคลิกไปแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เรา แล้วก็รายละเอียดการชำระเงินคุณก็ลองดูนะคะ ว่าชำระให้ใคร หมายเลข ข้อมูลอะไรต่างๆ รหัสโน่นนี่นั่น จำนวนเงินเท่านี้นะ แล้วก็ในส่วนนี้คือใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือของคุณ แล้วก็จะมีรหัสตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะมากรอกตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ตามภาพที่ 13 ก็คือเหมือนเป็นภาพต่อเนื่องจากภาพที่ 12 นั่นแหละค่ะ ว่าถ้าเรากรอกเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ทำการคลิกไปต่อ continue ตรงนี้ แล้วก็จะมาที่ภาพที่ 14 ค่ะนะคะ ก็ธนาคารได้ส่งรายการเรียกเก็บเงินประมาณนี้นะคะ จากภาพที่ 14 นะคะ เขาก็จะพาเรามาที่นี่เลยนะคะ หน้าแอปพลิเคชันที่เราจะจ่ายเงินนะคะ ของธนาคารนั้นๆ โอเค คุณก็จะเห็นนี่ตรงนี้ค่ะ นี่เขาขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ว่าจะต้องชำระเงินให้กับฮั่วเซ่งเฮง 3,000 บาทแบบนี้นะคะ เราก็ไปคลิกตรงนั้นนะคะ คุณคลิกเข้าไปเลย พอคลิกแล้วก็จะมาที่หน้าภาพที่ 16 กันนะคะ เขาก็จะโชว์ให้เราเห็นว่าข้อมูลการชำระเงินมีอะไรบ้าง คุณเช็คให้เรียบร้อยจำนวนเงินเท่านี้นะ คุณก็มาคลิกชำระเงินตรงนี้ค่ะ จากนั้นจ่ายบิลสำเร็จโอเค ตามนี้ตามภาพที่ 17 นะคะ นี่ภาพที่ 18 ค่ะ ก็ย้อนกลับมาตรงนี้นะคะ หน้าเว็บไซต์จ่ายบิลสำเร็จเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ ผลการชำระเรียบร้อยนะคะ ภาพที่ 19 ก็คือต่อเนื่องกันนะคะ จากภาพที่ 18 พอเช็คทุกอย่างเรียบร้อยตรงนี้แล้วนะคะ ไม่มีอะไรแล้วก็คลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ กลับไปที่นี่ค่ะ โอเค ทีนี้นะคะ อันนี้ให้ดูภาพเป็นอีเมลนะคะ ที่แจ้งเตือนมานะคะ ก็คือว่าแจ้งรายการซื้อทองเสร็จสมบูรณ์ค่ะ เขาก็จะแจ้งเราประมาณนี้นะคะว่าเราซื้อวันเวลาอะไร น้ำหนักที่ซื้อ ราคาต่อบาท บาทก็คือหมายถึงเงินบาททองอะค่ะนะคะ แล้วก็จำนวนเงินที่ซื้อไปเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ นะคะสำหรับการออมทองแบบตามใจ มีเมื่อไหร่ก็ค่อยๆออมไปนะคะ จนกว่าจะครบอย่างเช่น 1 บาท ก็จนกว่าจะครบทอง 1 บาท ประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ